โรงเรียนบ้านท่าหินโงม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง สถานที่ตั้ง เลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียน ห้าร้อยสี่ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบเก้า คน รายงานผลการบริหารจัดการ และการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ย้อนหลังไม่น้อยกว่า สาม ปีการศึกษา ครอบคลุมทั้ง ห้า ประเด็นต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปี โรงเรียนมีนโยบายของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มุ่งให้สอดคล้อง และสนองตอบต่อความต้องการของชุมชน ผู้ปกครอง ความต้องการของนักเรียน มุ่งให้นักเรียนประสบผลสำเร็จในการเรียน อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากบุคลากรทุกคน โรงเรียนได้กำหนดแผนงานปฏิบัติการ มีโครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนตามนโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครองของนักเรียน เกี่ยวกับระบบและข้อปฏิบัติของโรงเรียน ประชุมเครือข่ายผู้ปกครองภาคีสี่ฝ่าย โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียน มีการวิเคราะห์สภาพปัญหา นำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาในการปฏิบัติงาน มีการจัดทำข้อมูล ข่าวสารสารสนเทศของโรงเรียน ที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัยของโรงเรียน ข้อมูลสุขภาพ หลักโภชนาการ เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารอย่างครบถ้วน ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในโรงเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบครบวงจร ให้เป็นความรับผิดชอบของครูประจำชั้นตลอดกระบวนการ โดยมีการประสานงาน หรือรับการสนับสนุนจากผู้บริหาร การดำเนินงานการสร้างเสริมทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านท่าหินโงม จึงได้ดำเนินงานพัฒนาให้ครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษา ซึ่งเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีความรู้ ความเข้าใจภารกิจหลักที่เป็นหัวใจของการดำเนินงาน ห้า องค์ประกอบ โรงเรียนมีการวางแผนและดำเนินการความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้ดำเนินการคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อกำหนดบทบาทหน้าที่ และมีส่วนร่วมอย่างชัดเจน ดำเนินการตามมาตรการ เอ็ม โอ อี Safety Center เป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยในโรงเรียน โดยใช้ Digital Based Management เป็นรูปแบบวิธีการ หรือกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียน การดำเนินการเพื่อนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบเข้าสู่การเรียนในระบบอย่างเป็นรูปธรรม จัดประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการของผู้ปกครอง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน เพื่อนำข้อมูลใช้ในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน สร้างภาคีเครือข่ายการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดหาทุนการศึกษา และส่งเสริมพัฒนาเด็กตามความถนัดและความสนใจ ติดตาม ค้นหา และให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วย วัด โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา บ้าน ชุมชน ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อช่วยชี้แนะ ตัดสินใจ และประสานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียน ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนทั้ง แปด โรงเรียน ภายในศูนย์เครือข่าย หน่วยงานราชการ โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมความรู้และความปลอดภัยให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้ร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน ผ่านการประชุมภาคีสี่ฝ่าย การประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ประสานงานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น เพจโรงเรียนบ้านท่าหินโงม Facebook ท่าหินโงมสคูล ไลน์โรงเรียน กลุ่มผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าหินโงม คณะกรรมการนักเรียน โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมความรู้ ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยให้นักเรียนได้เลือกตั้งสภานักเรียน ร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ร่วมกับโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดประชุมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในโรงเรียน โรงพยาบาลชัยภูมิ ตรวจสุขภาพช่องปากของนักเรียน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าหินโงม ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และวัคซีนอื่น ๆ ให้กับนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน และให้ความรู้เกี่ยวกับการแปรงฟันและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แก่นักเรียน ประเด็นที่ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานส่งต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าหินโงม มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนักมีความรู้ความเข้าใจระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน ผ่านการพัฒนาอบรมให้ความรู้เรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกด้าน โรงเรียนบ้านท่าหินโงม มีการวางแผนในการกำกับติดตาม การทำงานของครูประจำชั้น ให้รับรู้โดยทั่วกัน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนากิจกรรมให้ครอบคลุม และดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนทุกปีการศึกษา ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ก่อให้เกิดผลลัพธ์เช่น จำนวนนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหาลดลง สอดคล้องกับเป้าหมายความสำเร็จด้านผู้เรียน อัตราการไม่จบตามหลักสูตรเวลาที่กำหนดของนักเรียนลดลงอย่างต่อเนื่อง อัตราการออกกลางคันของนักเรียนลดลงกว่าปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดคือ ดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลต่อโรงเรียนและชุมชนท้องถิ่น การจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนที่ดี ส่งผลทำให้โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้รับความไว้วางใจจากชุมชนและท้องถิ่น ส่งผลต่อบุตรหลานเข้ามาศึกษาเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมา นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย นักเรียนได้รับการฝึกอบรมสั่งสอน ให้รู้ถึงวิธีการดูแลช่วยเหลือตนเองในภัยต่างๆ กระทั่งนักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย และทำหน้าที่ในการเป็นนักเรียนจนจบหลักสูตร นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมรอบด้าน นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริม ป้องกันและแก้ปัญหาอย่างมีระบบ เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปลอดภัยจากภัยอันตรายรอบตัว